สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับยำรวมมิตรสไลม์ อี พี สอง วันนี้นะคะจะเป็นของน้องอะไรและมีส่วนผสมอะไรกันบ้างตามมาดูกันเลยค่ะ น้องคนแรกนะคะ สวัสดีค่ะพี่พาวันนี้หนูจะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่าฟองนุ่มนิ่มยืดค่ะ อุปกรณ์ที่หนึ่งของเรานะคะ นั่นก็คือคิเรอินั่นเองค่ะ มาดูอุปกรณ์ที่สองของเรานะคะ สวัสดีค่ะพี่พาหนูจะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่า หน้ากากลึกลับ ลืมบอกชื่อหนูชื่อเงินเย็นค่ะ <gasps> ชื่อเงินเย็น อะไรคะอลิสอลิสเอาอะไรคะ ชื่อเงินเย็นทุกคน ใช่เหรอ ชื่อเงินเย็นดีอ่ะอ๋ออ๋อ อลิสอลิสอลิสเอาเอาหางปัดกล้องจะล่วงเมื่อกี้นี้ทุกคน อุปกรณ์ที่สองของเรานะคะ น้องบอกว่ากาวค่ะ เงินเย็นกาวนะคะ นี่ค่ะพี่พาก็เลยเลือกกาวน้ำใสค่ะเพราะทำง่ายดีนะจ๊ะก่อนที่สามของเราค่ะ แป้งอะไรก็ได้ ไม่ได้แนะนำตัวค่ะ พี่พาก็เอาค่ะ <laughs> ไม่ได้แนะนำตัวก็เอาค่ะ นี่ค่ะ ถือว่า เค Mobile นะคะ เค Mobile ได้ไป อันต่อไปค่ะอุปกรณ์ที่สี่นะคะ สวัสดีค่ะพี่พาจะมาแชร์สูตรสลามค่ะ แชร์ตั้งแต่แปดขวบจนถึงตอนนี้สิบขวบแล้วให้หน่อยนะคะ ชื่อว่ากุ๊กเท แห่งบังทันค่ะ กุ๊กกุ๊กเทนเทเทนอ๋อเกาหลีใช่ไหมพูดผิดขออภัยนะคะ อุปกรณ์ที่สี่ของเราได้ไปก็คือผงมุกนั่นเองนะคะ ตอนที่ห้าค่ะ สวัสดีค่ะพี่พาวันนี้หนูจะมาแชร์สูตรสลามชื่อว่าสายไหมฟุ้งฟิ้งหนูชื่อพริกค่ะ ไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ห้าของเราที่ได้มาก็คือโฟมโกนหนวดค่ะทุกคน อย่างที่บอกนะคะ พี่พาจะใส่อุปกรณ์ตามที่น้องบอกในนี้ ซึ่งมันแยกกันคนละบ้าน คนละหมู่คนละอัน แล้วก็เอามาทำให้เป็นสลามค่ะทุกคน โอเค สมมติว่าสูตรนี้บอกใส่โฟมเท่าไหร่ สูตรนู้นบอกว่าใส่ผงมุกเท่าไหร่พี่พาก็จะใส่ตามเขาเลยค่ะ มันตื่นเต้นตรงนี้แกถ้ายังไงใครอยากดูแล้ววันนี้สลามจะออกมาหน้าตาเป็นไงขอคนหนึ่งไลค์ตามดูกันเลยค่ะ จริงๆแล้วพี่พาคิดว่าควรจะเลือกสีมาสักสักคนหนึ่งนะสีนะ มาค่ะทุกคนขั้นตอนแรกนะคะ ใส่คิริอิลงไปก่อนค่ะ น้องบอกให้ใส่คิริอิยี่สิบปั๊มค่ะ พี่พาเปลี่ยนชามด่วนๆเลยนะตอนแรกจะเอาชามแค่นี้เองยี่สิบปั๊มจัดไปค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
ใส่กาวนะคะ อันที่สองใส่กาวห้าช้อนค่ะห้าช้อนโต๊ะค่ะ ใส่กาวห้าช้อนโต๊ะคนต่อไปนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอเคไว้น้องไม่ได้บอกไอ้แป้งอะไรก็ได้เจ๊ก็ใส่ตามใจฉันบางทีก็เจ๊ก็เลือกแบบฮาๆนะทุกคนนึกออกปะอย่าไปจริงจังมากค่ะคลิปนี้เราเอาสนุก <laughs> สองช้อนเลยกันคนต่อไป คนก่อนนิดนึง อะไรนะผงมุกผงมุกก็ใส่เท่าไหร่ ใส่ผงมุกแล้วก็ใส่น้ำยาตาม อ๋อเขาไม่ได้กำหนดว่าผงมุกใส่เท่าไหร่ค่ะ เหมือนกันเลย ไม่กำหนดเดี๋ยวเจ๊กำหนดให้ใส่พระพวดหนึ่งเลยดีไหม <laughs> พวดหนึ่งเลยดีไหม นี่พวดหนึ่งเลย จัดไป นี่ เก๋ๆ โหเงาขึ้นมาเลยอะทุกคนเงามาก ดูดิ อืม คนต่อไป ใส่โฟมโกนหนวดสองปั๊มโอ้โหคนนี้ใจดีมากหนึ่งสองรอบหน้าพี่พาต้องเลือกสีมาแล้วอะทุกคน รอบนี้ก็ยังเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะยังไม่ใส่รอบหน้าจะเลือกเป็นหกคนค่ะ โอ้ยเมื่อย คน ก็เมื่อยมากๆแค่นี้เองค่ะทุกคนทำง่ายมากๆค่ะเราจะไปใส่น้ำยาทำสไลม์กันเลยยาทำสไลม์ Papapha นะคะกินกับอะไรก็อร่อย สั่งซื้อกันได้นะคะยังมีขายอยู่ค่ะ นี่เป็นเลยเห็นไหมคะทุกคนใส่ไปแค่หยิบมือเดียวเท่านั้นสไลม์ก็เป็นเลยไม่ได้ใส่อะไรมากมายเลยเห็นไหมทุกคนไม่ได้ใส่อะไรเลย แค่มีกาวกับน้ำยาจริงๆเขาก็เป็นแล้วค่ะแต่มันจะเพิ่มกิมมิคความฟูนู่นนี่นั่นด้วยเนี่ย กิเลอิเอยโฟมเอยอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนเราก็จะได้เป็นสไลม์เหมือนแบบก้อนฟองแบบอะไรนะนุ่นออกมาค่ะ ก้อนฟองนุ่มอันนี้คือถ้าเราอยากให้เขาเข้ากันนี่จะเหมือนไอศครีมเลยไหมแบบไอศครีมที่มันแบบเขาเรียกว่าไงอะตั้งยอดมากๆอะค่ะจะเป็นแบบนี้ นี่ เราอยากให้เขานุ่มเราก็จะต้องใช้มือนะคะค่อยๆนวดค่ะทุกคนเราก็จะเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันใส่น้ำยานิดเดียวเองเลยเป็นเหมือนไอศครีมเลยเห็นไหมเนื้อไอศครีมอะ เหมือนที่เวลาเราจะตักไอศครีมอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาอันนี้มาให้แบบเป็นสกู๊ปสกู๊ปอะสกู๊ปอะเห็นไหม นี่เราต้องทำให้เขาเป็นกลมๆสิพี่พากลมสิกลม นี่เป็นสกู๊ปไอศครีมไอศครีมอย่างนี้โอ้โห สกู๊ปสกู๊ป เลิศชอบอ่ะ โอ้ของแม่ฉันเปื้อนแล้วเดี๋ยวแม่ว่า นี่ทุกคนสลามได้แล้วเดี๋ยววันนี้จะมาเมาส์มอยกันซะหน่อยมาเห็นหน้ากันดีกว่าจะบอกว่ากติกาของยำรวมมิตรมีอะไรบ้าง ก็ อี พี ของยำรวมมิตรนะพี่พายอยากจะเล่นให้สนุกสนุกเฉยๆนะคะแล้วก็อยากจะเลือกน้องๆให้ได้มากที่สุดครั้งหน้าจะเลือกเป็นหกคนแล้วนะคะครั้งต่อไปอาจจะเลือกเป็นเจ็ดคนค่ะน้องจะเขียนชื่อสูตรหรือไม่เขียนก็ได้จะเขียนชื่อตัวเองหรือไม่เขียนก็ได้พี่พาก็จะไม่เอาลงให้นะคะถ้าไม่มีเนาะแต่สิ่งที่อยากให้เขียนนั่นก็คือเลขค่ะตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่เหมือนแบบเราจะใส่อะไรลงไปบ้างอะค่ะพี่พาอยากได้แปลกๆเลยนะน้องเขียนมาเล่นๆเลยก็ได้นะอย่างเช่นข้อที่หนึ่งใส่ถ่านลงไปค่ะ ฐานที่เขาเอาไว้ ทำกินหมูกระทะอย่างเงี้ยหรือว่าใส่ดอกไม้ลงไปค่ะใส่ดอกกุหลาบค่ะใส่อะไรก็ได้หนึ่งสองสามสี่เนี่ยเราใส่แบบมั่วๆเหมือนแกล้งพี่ผาก็ได้นะคะใส่ลงมาแล้วพี่ผาก็ถ้าอันเนี้ยมีแล้วดีเดี๋ยวจะแบบว่าเออไปเอามาอะไรอย่างนี้ค่ะใส่แตงโมลงไปใส่องุ่นเคียวโฮลงไป <laughs> ใส่สาหร่ายพวงองุ่นลงไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ฮาฮานะสามารถที่จะแชร์ได้เขียนลงไปแบบ คนละสิบอย่างเลยก็ได้นะคะจะมีชื่อตัวเองหรือไม่มีก็ได้นะคะก็จะไม่เขียนเหมือนแชร์สูตรสลามหนูแล้วเราก็จะไม่มี คิว แอนด์ เอ ค่ะจะบอกว่าสวัสดีค่ะหนูชื่อพานะคะวันนี้จะมาแชร์สูตรสลามว่ามั่วสุดๆไปเลยค่ะอุปกรณ์ที่หนึ่งนะคะมี เอาอะไรดีอะน้ำแข็งค่ะสองก็มีลูกปัดค่ะสามก็มีนะเพราะพี่พาจะเลือกแค่อย่างเดียวอยู่แล้วถูกปะถ้าอะไรแบบโดนใจพี่พาก็จะเอาอันนั้นมาเป็นอันที่หนึ่งอะไรเงี้ยสลามอาจจะไม่เป็นก็ได้ไงคือจะได้ตื่นเต้นแบบนั้นไงโอเคเข้าใจกติกาดีแล้วเนาะอ๋อแล้วน้องก็ถามว่าแล้วถ้า แล้วหนูจะได้อะไรคะอ่า ได้นะคะจะพูดเลยว่าห้าคนหรือหกคนหรือเจ็ดคนที่พี่พาเลือกคลิปนั้นมีคนดูมากที่สุดก็จะได้รางวัลเหมือนกันของอันนู้น original เลยอะแชร์สูตรสลามซีซั่นเจ็ดนู้นอะเขาจะได้เป็นสลามชุดใหญ่หนึ่งคนแค่อันเดียวใช่ไหมแต่ส่วนของเรานะคะจะได้เป็นสลามขวดเล็กค่ะน้ำยาทำสลามขวดเล็กทั้งหมด หกเจ็ด คน ถ้าคนนั้นอยู่ในคลิปด้วยได้หมดทุกคนเลยนะคะเพราะฉะนั้นมีแต่ได้กับได้เข้ามาแชร์เข้ามากดไลค์เข้ามากดแชร์กันไปเลยถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะคะสรุปสำเร็จนะคะเจอกันใหม่คลิปในแน่นอนคลิปนี้ไปละค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม